สวัสดีครับผม วันนี้ก่อนจะกลับบ้านครับผมเราได้พาน้องเปาเปาไปหาอะไรนะครับ ทีมเดอะแก๊งครับนี่ครับ ทีมเดอะแก๊ง ทีมงาน นี่ฮะ ทีมงานของบัวบานครับ นี่ครับอันนี้น้องดาวครับผม นี่ฮะน้องดาว อันนี้น้องเปาเปาครับผม นี่ นี่ฮะ นี่ครับ อันนั้นบัวบานนะผมบัวบานนะฮะพอดีบัวบานยุ่งๆนิดหน่อยครับผม นี่ฮะวันนี้ เอฟ ซี มาพบปะกันเยอะเลยครับผม นี่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมนี่ฮะ น้องเปาเปามาหาเดอะแก๊งครับจำยัง นี่ครับน้องเปามาหาเดอะแก๊งครับ ส่วนส่วนน้องดาวส่วนน้องดาวนู่นฮะน้องดาวหลับแล้วครับผมน้องดาวหลับแล้ว นี่ รับแขกทั้งวันครับผมนี่ฮะ ขอตัวนอนก่อนนะคะ นี่ครับ อันนี้บัวบานครับ นี่อ่ะ เปาเปาครับผมเปาเปาครับน้องเปาเปาครับ นี่ครับผม ถ่ายรูปครับ นี่ ส่วนน้องดาวรับแขกทั้งวันครับผมขอนอนก่อนนะคะ นี่ฮะ นี่ครับผม ส่วนนี้จะเป็นบัวบานครับผมบัวบานครับบัวบานนี่ฮะบัวบานกับเลิศรักครับผมบัวบานกับเลิศรักครับ นี่ฮะอันนี้เลิศรักครับผม นี่ฮะเดี๋ยวประมาณสักพักก็ จะทยอยกลับบ้านกันแล้วครับผมนี่ครับ เดี๋ยวสักพักก็จะทยอยกลับบ้านกันแล้ว นี่ครับ ขอบคุณทีมเดอะแก๊งครับผมที่ นี่ครับเคลียร์พื้นที่ให้น้องเปาเปาได้พบปะกับทางเพื่อนๆครับ เปาเปากลับวันนี้ครับตอนเย็นครับ นะฮะ น้องไม่ได้แสดงครับพอดีว่าน้องน้องอยู่คนละอำเภอกันครับ น้องแยกไปอยู่อำเภอสังขะอยู่เชือกเดียวครับ ครับ พอดีว่าบ้านบ้านบ้านผมเองครับบ้านผมเองอยู่ที่นู่นครับเดี๋ยวจะพาน้องเปาเปาไปอยู่อยู่ที่นู่นแหละครับอยู่หมู่บ้านช้าง ครับครับเข้าโครงการพอดีว่าช้างที่เราเข้าโครงการเยอะก็เลย ต้องรอคิวกันเยอะ ครับ พอดีว่าเขาไม่มีเพื่อนครับที่พาไปนู่นก็อยากจะให้เขาไปหาเพื่อนๆครับส่วนส่วนมางานนี้ก็ไม่ได้ อ่าไม่ไม่ได้สมัครมาร่วมงานกับเขา สมัครไม่ทันโควต้าเต็ม ครับ นี่ครับ ดูครับ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ยุทธหัตถี
ยำอะไรนะยำแมงดาเหรอครับผม
นะครับ ซ้ายมือเรา
ประมาณ น้องดาวนอนหลับ น้องปะเปาแม่ชื่อป่องแป้งครับผมอยู่ที่ศูนย์โคชศึกษาครับนี่ครับ น้องเปาอยู่ที่ศูนย์โคชศึกษา นี่ครับมาหาเพื่อนๆตามที่ เอฟ ซี เรียกร้องกันเข้ามาครับผม นี่ครับ
อดีตหลาย
ขอบคุณพื้นที่สำหรับให้น้องเปาได้มา ร่วมกับทีมเดอะแก๊งนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ พี่เสือกับพี่สิงห์ใจดีครับผม นี่ฮะเชิญให้น้องเปาเปามา มาเล่นกับเพื่อนๆครับนี่ครับ น้องเปาเปากลับตอนเย็นครับผมน้องเปาเปากลับตอนเย็นนี่ครับน้องเปาเปาครับ ขอบคุณพี่เสือกับพี่สิงห์มากๆครับผมนี่ฮะ ที่เชิญน้องเปาเปามา อ่าเล่นกับเพื่อนๆครับนี่ ตอนเย็นครับนี่ครับผม นี่ครับผม บัวบาน ขอบคุณทาง เอฟ ซี ครับผมที่คอยให้กำลังใจน้องบัวเปาครับนี่ครับแล้วก็ติดตามน้องมาโดยตลอดครับผม นี่ครับ เดินไปใกล้ๆบัวบานใช่ไหมฮะ ไปจีตัวดิพูดจะบ่อยได้ไหม พูดจะบ่อยดิ ก็รอดิ เดี๋ยวก่อนนะอ่าน้องบัวอ่าพี่บัวบานน่าจะจะติดรับแขกอยู่ครับผมน่าจะติดรับแขกอยู่ครับ น่าจะติดรับแขกอยู่ เดี๋ยวเราไปเราไปถามพี่ควานเขาก่อนครับว่าน้องเขาจะ เดี๋ยวสักพักทีมเดอะแก๊งก็จะทยอยกลับบ้านกันแล้วครับผมนี่ครับ นี่ฮะ สักพัก โอ้ยฮัดฮัด ครับผม เดี๋ยวไปเร็ว นี่ นี่ฮะน้องเปาเปาไม่ตื่นครับผมเมื่อวานเมื่อวานมีแสงสีเสียงครับผมตอนกลางคืนครับน้องเปาเปานิ่งมากเลยครับ นี่ฮะน้องเปาเปานิ่งมาก นะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ นี่ มาครั้งนี้ก็ได้ให้ทาง เอฟ ซี มาพบปะน้องเปาเปาแล้วก็ได้พาน้องเปาเปามาเจอเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมนี่ครับ นี่ฮะ นะครับ นี่ครับผม โอเค ฮะ น้องเปาเปาก็มาได้สักพักแล้วครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราพาน้องเปาเปากลับแล้วครับผมอย่าตรงไอ้คลั่งอย่าตรงไอ้คลั่ง ไปถ่ายวิดีโอโก โอเคขอบคุณครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาน้องเปาเปากลับไป อ่า จุดที่พักเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตพาน้องเปาเปาไปหาจุดที่พัก ขอบคุณมากๆครับผมที่จัดพื้นที่ให้น้องเปาเปาได้นั่งร่วมกับเพื่อนๆครับนี่ครับ โอเค โอเค อ้าวถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ทาง เอฟ ซี ได้ถ่ายรูปร่วมกับน้องเปาเปาครับผม นี่ครับ นี่ครับ พี่บัว พี่บัวตอนนี้กำลังจะพักผ่อนครับผมพอดีรับแขกทั้งวันครับนี่ฮะ พี่บัว เอฟ ซี เยอะครับรับแขกทั้งวันนะครับผม โอเค อันนี้เป็นคุณพ่อคุณพ่อพี่ดาวครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่จัดเตรียมพื้นที่ให้น้องเปาได้มาพบปะกับเพื่อนๆครับผมนี่ครับ นี่ครับขอบคุณมากๆเลยครับ ครับนี่ฮะใช่ครับผมนี่ฮะขอบขอบคุณมากๆครับผมนี่ฮะตะกี้แขกเต็มเลยครับผมแต่ทางทางทีมงานของบัวบานแล้วก็ ทีมงานของ น้องดาวครับผมได้เคลียร์พื้นที่ครับได้ให้น้องเปามาพบปะกับเพื่อนครับนี่ครับ น้องน้องเปาก็ไม่ได้พบปะกับเพื่อนๆมาประมาณหนึ่งปีเต็มครับนี่ครับ ไม่ได้พบปะกับเพื่อนๆมาหนึ่งปีเต็มแล้วครับผม นี่ฮะ วันนี้มาช่วยงานครับไม่มีค่าตัวครับผม ไม่มีค่าเหนื่อยครับถือว่าได้พาน้องเปามาหาเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะเสื้อเสื้อเป็นรูปลายจระเข้ครับผมอันนี้ไม่มีใครครับผม อ่า จระเข้ไม่มีใครครับนี่ฮะ นี่ฮะ โอเค นี่ครับผม เปาครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ ลายจระเข้ครับผม โอเคขอบคุณทางทีมงานมากๆครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตพาน้องเปากลับไปที่พักเลยครับผมเพราะว่า เดี๋ยวตอนเย็นจะเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ฮะสีเขียวๆครับผมนี่ครับ โอเค ครับ ขอบคุณครับผมเดี๋ยวลา เอฟ ซี ไป อ่าไปพร้อมๆกับน้องดาวครับผม แล้วก็น้องบัวบานครับนี่ครับ อันนี้จะเป็น เลิศรักหรือเปล่าครับผมถ้าจำไม่ผิดครับน่าจะเป็นเลิศรักครับผม นี่ฮะ นี่ครับเลิศรักครับผม โอเค อันนี้น้องเปาเปาครับผมนี่ครับ นี่โอเคนี่ เอฟ ซี ให้ค่าขนมน้องเปาเปาครับส่งค่ารถน้องเปาเปากลับบ้านครับผมนี่ครับส่งค่ารถน้องเปาเปากลับบ้านนี่นี่นี่ โอเค นี่ครับผม นะครับ ขอบคุณมากๆครับผมขอจบการไลฟ์สดไปเพียงแค่นี้ครับนี่ครับขอบคุณมากๆขอบคุณขอบคุณทุกท่านครับผม นี่ครับ ขอบคุณมากๆครับ สำหรับไลฟ์สดครั้งนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ